สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดามเจนนะคะ วันนี้จะชวนคนรักสวยรักงามมาทำโทนเนอร์มะเขือเทศใช้กันค่ะ สำหรับโทนเนอร์สูตรนี้ก็จะใช้ได้ทั้งทำความสะอาดผิวหน้าและสเปรย์ผิวระหว่างวันนะคะ การใช้โทนเนอร์ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ ที่ถือว่ามีความสำคัญ เมื่อล้างทำความสะอาดผิวหน้าแล้ว ก็ควรจะใช้โทนเนอร์เช็ดทำความสะอาดอีกครั้งนะคะ เพื่อที่จะมั่นใจว่าผิวเรามีความสะอาด พร้อมที่จะรับครีมหรือเซรั่มในขั้นตอนต่อไปค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถนำโทนเนอร์มามาร์กหน้าได้อีกด้วยนะคะ เราไปเริ่มทำโทนเนอร์มะเขือเทศกันเลยนะคะ สำหรับมะเขือเทศจะใช้มะเขือเทศลูกใหญ่เลยค่ะ ล้างทำความสะอาดโดยใช้เบกกิ้งโซดาแช่ไว้ 10 นาทีนะคะ แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ เบกกิ้งโซดาสามารถล้างสารพิษสารเคมีที่ติดมากับมะเขือเทศได้ถึง 90% เลยนะคะ หรือถ้าจะใช้มะเขือเทศออร์แกนิก หรือมะเขือเทศปลูกเองก็ไม่ต้องกังวลค่ะ สำหรับมะเขือเทศมีสารต้านอนุมูลอิสระจะช่วยลดความเสื่อมสภาพของเซลล์ผิวค่ะ และยังช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยร่องลึกของผิวหน้าด้วยนะคะ และในมะเขือเทศยังมี AHA ซึ่งเป็นกรดผลไม้จากธรรมชาติ ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ทำให้หน้ากระจ่างใสค่ะ และยังช่วยกระชับรูขุมขนให้รูขุมขนเล็กลงอีกด้วยนะคะ จะใช้มะเขือเทศ1ลูกนะคะ เราจะทำไม่เยอะค่ะ ถ้าหมดแล้วค่อยทำใหม่ค่ะ เพราะว่าของสดจะมีอายุสั้นนะคะ พอขูดให้ละเอียดแล้ว เดี๋ยวเราจะนำมากรองอีกครั้งค่ะ และสำหรับกากที่กรองเหลือแล้ว ยังไม่ต้องทิ้งนะคะ สามารถนำมาสครับผิวได้อีกค่ะ หลังจากเราได้น้ำมะเขือเทศแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่เจลว่านหางจระเข้ค่ะ ใส่เจลว่านหางจระเข้1ช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับความดีงามของว่านหางจระเข้ นอกจากจะเติมน้ำให้กับผิวแล้ว ว่านหางจระเข้ยังช่วยลบเลือนจุดด่างดำริ้วรอยต่างๆได้อีกด้วยนะคะ ทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นค่ะ คนว่านหางจระเข้กับน้ำมะเขือเทศที่คั้นไว้ให้เข้ากันก่อนค่ะ พอเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะใส่น้ำกุหลาบค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำกุหลาบก็สามารถใช้น้ำแร่หรือน้ำต้มสุกก็ได้ค่ะและน้ำกุหลาบก็หาซื้อได้ไม่ยากค่ะใน Shopee หรือ Lazada ก็มีขายนะคะ สำหรับในน้ำกุหลาบจะมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะช่วยป้องกันเซลล์ผิวไม่ให้ถูกทำร้ายจากแสงแดดสารเคมีหรือฝุ่นละอองค่ะและยังช่วยลดการอักเสบของผิวลดเลือนริ้วรอยก่อนวัยให้ความชุ่มชื้นต่อผิวปรับสมดุลผิวควบคุมความมันและยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกกุหลาบทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายด้วยค่ะ พอคนผสมเข้ากันเสร็จแล้วหาขวดมาใส่เก็บไว้ใช้ได้เลยค่ะ และวิธีใช้หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดผิวหน้าแล้วเทโทนเนอร์ลงบนสำลีค่ะแล้วเช็ดให้ทั่วใบหน้าจากนั้นก็ทาครีมหรือเซรั่มตามปกตินะคะใช้วันละ2 ครั้งเช้าเย็นค่ะ และวิธีเก็บรักษาเมื่อใช้เสร็จแล้วก็ควรเก็บใส่ในตู้เย็นนะคะเก็บไว้ใช้ได้7 วันค่ะ อย่างที่บอกไว้ตอนต้นค่ะโทนเนอร์นอกจากจะเช็ดทำความสะอาดผิวแล้วโทนเนอร์ยังสามารถใช้สเปรย์ผิวในระหว่างวันเพื่อเพิ่มความสดชื่นให้ผิวได้นะคะและยังสามารถนำมามาร์กหน้าพอกหน้าได้อีกด้วยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะมาร์กหน้าแบบไหน ต่อไปเรามาดูการมาร์กหน้ากันค่ะ แผ่นมาร์กหน้าแบบนี้หาซื้อได้ที่วัตสันค่ะหรือถ้าเป็นแผ่นมาร์กหน้าแบบเม็ดตามไดโซก็มีขายนะคะ เดี๋ยวเราจะเทโทนเนอร์ใส่ลงไปให้ชุ่มๆเลยนะคะจากนั้นเราก็จะมามาร์กหน้ากันค่ะ ก่อนมาร์กหน้าต้องล้างทำความสะอาดผิวหน้าก่อนนะคะ เสร็จแล้วมาร์กไว้ 15-20 นาทีค่ะแล้วลอกแผ่นมาร์กหน้าออกโดยไม่ต้องไปล้างหน้าอีกแล้วนะคะจากนั้นก็ทาครีมหรือโลชั่นได้เลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำใช้ดูนะคะโทนเนอร์มะเขือเทศทำไม่ยากเลยค่ะปลอดภัยและได้ประโยชน์นะคะที่สำคัญประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องมาดามเจนด้วยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ